เหมราช บทที่18ปรวีพูดช้าแต่ชัดถ้อยชัดคำจนทำให้คนฟังเงียบไปนานดวงตาสุกใสหม่นแสงลงเล็กน้อยทำให้ใบหน้าค่อนข้างเคร่งขรึมเมื่อเอ่ยว่า เขาไม่น่าคิดอย่างนั้นเลยการไม่สบายของฉันไม่เกี่ยวกับใคร อากงเคยว่าฉันเป็นคนกระหม่อมบางอะไรนิดก็เจ็บหน่อยก็เจ็บ ฉันชักจะไม่สบายใจแล้วเพราะเมื่อคืนเขาก็เพิ่งโกรธฉันไปหยกหยกหาว่าสวมรอยแทนคุณมากับเขา รอยยิ้มขจารินเจือนจืดขณะที่ปรวีถามทันควัน คุณปุรณินว่าคุณอย่างนั้นหรือขจารินพยักหน้า เขาไม่ค่อยชอบหน้าฉันเท่าไหร่ซึ่งฉันก็พอรู้เหตุผล คุณพูดมาก็ดีแล้วมันทำให้ฉันได้คิด ถ้าหายแล้วฉันไม่อยากกลับไปบ้านนั้นอีก ใจเต้นแรงด้วยความยินดีหากสีหน้ายังคงสงบเฉยแถมยังมีแววเห็นใจด้วยซ้ำคุณปุรณินคงไม่ยอมละมังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสนิทกับคุณพ่อเขาดี เขาไม่ใช่เจ้าชีวิตหรือคนที่ฉันจะต้องเชื่อฟัง ขจารินกล่าวอย่างดื้อดึง ขนาดอากงยังยอมฟังเหตุผลจากฉันเลยลงฉันว่าไม่อากงก็ไม่เคยขัดใจพูดแต่เรื่องของฉันคุณล่ะคะตอนนี้พักอยู่ที่ไหนแล้วนึกยังไงถึงมาเยี่ยมฉันได้ก็ได้ข่าวว่าไม่สบายปารวีตอบเป็นกลางพอดีคุณปุรณินให้คนรถไปรับมาที่บ้านบ้านเขาสวยมากเลยใช่ไหมโดยเฉพาะห้องที่ฉันอยู่คุณปุรณินลงทุนวาดรูปนกยูงไว้บนผนังงดงามมากฉันอยากให้คุณเห็นเหลือเกิน เปลือกตาที่ประดับด้วยแผงขนตาอ่อนหยับหลุบต่ำลงจนกระทั่งกลายเป็นปิดสนิททำให้ปารวีไม่อาจเห็นความรู้สึกของขจารินได้นอกจากเสียงพูดแผ่วๆฉันคงไม่มีวาสนาถึงขนาดนั้น จริงสินะเพราะเพียงคืนเดียวเขาก็จัดหาคนอื่นเข้าไปอยู่แทนอย่างเรียบร้อยคืนนั้นเขาคงไม่มีทางเลือกอื่นจึงจำใจให้หล่อนเข้าไปสิงสถิตชั่วครู่ชั่วยามท่าทางของขจารินไม่รอดพ้นสายตาปารวีไปได้หล่อนลอบยิ้มในหน้าอย่างสมใจ ถ้าหายแล้วจะพาไปดูตกลงไหม ขอบคุณค่ะ เสียงเปิดประตูห้องอีกครั้งพยาบาลพิเศษเดินเข้ามาพร้อมกับถ้วยยาหล่อนยิ้มให้ปารวีอย่างมีมารยาทก่อนจะเอ่ยกับคนไข้ด้วยความเอ็นดู ถึงเวลาต้องทานยาอีกแล้วนะคะแล้วก็วัดความดันด้วย ฉันคงไม่รบกวนแล้วขอให้หายเร็วๆก็แล้วกัน ขอบคุณที่มาเยี่ยมค่ะ ไม่เป็นไร ปารวียิ้มให้อย่างอ่อนโยน แล้วพบกันใหม่นะ ค่ะ ขจารินมองตามจนลับตาคนเป็นพยาบาลดึงโต๊ะมาใกล้เตียงวางถ้วยยาลงและจัดการวัดความดันพลางชวนคุย เพื่อนหรือคะ คนรู้จักนะคะ ขจารินรู้สึกกระอักกระอ่วนแม้แต่จะพูดว่าปาลวีเป็นคนรู้จักเพราะฝ่ายนั้นแม้จะมาเยี่ยมแต่ก็วางตัวเหินห่างและเยือกเย็นไม่เป็นกันเองไม่เหมือนครั้งแรกที่ได้พบกันเวลานั้นปาลวีดูเป็นมิตรมากกว่านี้ เธอสวยมากเลยนะคะทั้งสวยทั้งสง่าบอกไม่ถูก ช่างเป็นคำชมที่ไม่ได้เกินเลยแม้แต่น้อยขจารินแทบหลับตามองเห็นภาพปุรณินและปาลวีเคียงคู่งดงามเหมือนหนึ่งภาพนกยูงทองบนผนังไม่ผิดกันเลย ความดันปกติค่ะไข้ก็ไม่มีอ้าวทานยาซะ หล่อนทำตามอย่างว่าง่ายแต่ในทันทีที่วางแก้วขจารินถามทันทีฉันจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ เรื่องนี้ต้องถามหมอฉันตอบคุณไม่ได้ และสายน้ำเกลือนี่ล่ะคะเมื่อไหร่ถึงจะเอาออกได้ฉันรำคาญเหลือเกิน นี่เป็นถุงสุดท้ายแล้วเพราะหมอไม่ได้สั่งต่อทำไมคะเจ็บหรือ ไม่ใช่ขจารินตอบอย่างหงุดหงิด แต่มันรำคาญรำคาญที่สุดเลยฉันอยากกลับบ้านเร็วๆเป็นห่วงงานคุณช่วยถามหมอให้หน่อยได้ไหม ตกลงค่ะพยาบาลตอบเอาใจ หมอมาฉันจะถามให้แล้วให้หมอมาบอกกับคุณเองก็แล้วกัน ขจารินนอนซึมหล่อนปิดทีวีเพื่อไม่ให้มีเสียงรบกวนทำไมการมาเยี่ยมของปาลวีจึงทำให้อาการไข้ที่เริ่มจะหายกลับคืนมาอีกครั้งโดยเฉพาะเมื่อปาลวีพูดถึงห้องพักในคฤหาสน์หลังนั้น คุณปุรณินวาดรูปนกยูงไว้สวยเหลือเกินถ้าหายแล้วจะพาไปดูตกลงไหม ขจารินอยากจะพูดว่าฉันอยู่ห้องนั้นมาก่อนนอนดูอย่างอิ่มอกอิ่มใจจนหลับไปไม่รู้ตัวฉันต่างหากที่เป็นคนเห็นก่อนไม่ใช่เธอ น้ำอุ่นๆซึมขังขอบตาขจารินไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมถึงได้น้อยใจโดยหาสาเหตุไม่ได้และเหตุใดจึงไม่กล้าบอกปาลวีว่าหล่อนนอนอยู่ที่นั่นเมื่อคืนก่อน เสียงโทรศัพท์ข้างเตียงดังขึ้นเบาๆขจารินเอียงหน้าซับน้ำตากับหมอนก่อนหยิบหูขึ้น ฮัลโหล แจนฉันเองนะซินเทีย น้ำตารื้นขึ้นมาใหม่หล่อนช่างน้อยใจไปเสียทุกเรื่องจนถึงขั้นต่อว่า ทำไมไม่โทรมาเลยฉันทิ้งข้อความไว้ตั้งหลายหน อย่าโกรธเลยนะแจนคุณก็รู้ว่าฉันไม่ค่อยเช็คข้อความและที่ทำงานก็ยุ่งด้วยมือถือก็เสีย แก้ตัวใหญ่ขจารินต่อว่าน้ำตาร่วงไม่ห่วงเพื่อนบ้างเลยหรือนี่ถ้าฉันตาย อย่าพูดบ้าๆนะไม่ดีหรอก และจะว่าฉันไม่ห่วงก็ไม่ได้เพราะปีเตอร์เขาโทรมาตั้งแต่เช้าก่อนโทรศัพท์จะเสียเขาบอกไม่ต้องห่วงคุณให้ลางานต่อให้ด้วยฉันก็ทำตามเขาบอกทุกอย่างลางานให้เพราะคิดว่าคุณจะได้พักผ่อนสบายใจที่บ้านเศรษฐีไม่นึกนี่ว่าไม่สบายถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลตายละนี่ถ้าอลันรู้สงสัยตกใจแทบตายเลยเผลอๆอาจจะบินกลับมาแทบไม่ทัน ฝ่ายนั้นหัวเราะคิกคักมาตามสายโดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเศร้าสร้อยแต่ก็ยังมีแก่ใจห้ามปรามว่า อย่าเชียวนะคะอย่าทำให้เขาเสียงานเป็นอันขาดฉันไม่เป็นไรหรอกพรุ่งนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว แน่ใจหรืออะไรกันเดินเข้าเดินออกเหมือนเข้าโรงหนังแปลกคนจริงรู้ไหมทีแรกพอรู้ว่าคุณอยู่โรงพยาบาลใจหายวูบเลยแต่พอฟังเสียงถึงค่อยสบายใจหน่อยเพราะเสียงยังใสเหมือนเดิมแจนคุณไม่เป็นอะไรแน่นะ ฉันเป็นแต่ไข้ขึ้นตัวร้อนสูงจนบ้านนั้นเขาตกใจพาส่งโรงพยาบาลฉันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วพอไข้ลดก็หายเลยเหมือนกับคนปกติธรรมดาซินเทียคะงานยุ่งไหม ก็ไม่มากไม่น้อยไปกว่าเดิมเท่าไหร่หรอกแต่อย่ากลุ้มไปเลยเพราะ supervisor แกก็เอ็นดูคุณอยู่แล้วคงไม่ว่าอะไรหรอกแต่จะออกจากโรงพยาบาลจริงๆหรือ ค่ะ หมออนุญาตแล้ว ค่ะ ปีเตอร์ล่ะเขาเห็นด้วยหรือเปล่า หล่อนเงียบกริบปวดกระบอกตาขึ้นมาอีกเขาคงดีใจหากหล่อนไปเสียได้ก็ดูเอาเถอะแม้แต่ห้องนอนเขายังยกให้คนอื่นอยู่แล้วนี่นา เขาไม่ใช่ผู้ปกครองฉันนะคะฉันไม่สนใจความเห็นชอบของเขาจนนิดเดียวแต่ฉันอยากขอร้องคุณพรุ่งนี้มารับหน่อยได้ไหมสัก8 โมงเช้าก็ได้ขอเสื้อผ้ามาเปลี่ยนชุดหนึ่งแล้วก็อย่าบอกปีเตอร์เป็นอันขาด คุณมีเรื่องกับเขาใช่ไหม ซินเทียเริ่มเอะใจเพราะปกติคจารินมักชื่นชมปุรณินจนออกนอกหน้าแต่สำเนียงที่พูดวันนี้ หมางเมินผิดกว่าเก่าราวฟ้ากับดิน คุณคิดมากจังคจารินฝืนหัวเราะ ว่าไปแล้วฉันแทบไม่รู้จักเขาเลยด้วยซ้ำจะมีเรื่องได้ยังไง เสียงคุณบอกว่ายังโกรธเขาอยู่ที่จู่ๆก็ลากเอาตัวคนผิดกลับไปด้วยเป็นฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันเชื่อเธอแจนถ้าฉันเจอหน้าปีเตอร์จะจัดการให้น่าดูทีเดียว เรื่องมันจบไปแล้วไม่ต้องพบกันอีกแล้วทำไมเราไม่ลืมมันสิล่ะคะซินเทียฉันไม่ถือเป็นเรื่องสำคัญหรอกแต่อยากขอร้องว่าอย่าลืมมารับพรุ่งนี้คุณมีกุญแจอพาร์ตเมนต์ฉันแล้วช่วยหยิบเสื้อตัวไหนมาให้ก็ได้ ก็ได้จ้ะถ้าบังเอิญช้าไปหน่อยรอก่อนก็แล้วกันเพราะตอนเช้ารถมันชอบติด ขจารินวางโทรศัพท์ทั้งๆที่อยากย้ำบอกซินเทียว่าถึงอย่างไรหล่อนก็จะรอเสื้อผ้าชุดใหม่เพื่อที่จะได้สวมใส่ออกจากโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด คุณจะทำอย่างไรต่อไปปล่อยให้เขาห่วงอยู่อย่างนี้นะหรือ ขจารินกัดริมฝีปากจนรู้สึกเจ็บเมื่อนึกถึงคำถามของปลวีที่ห่างเหินไร้เยื่อใยราวกับไม่ใช่ปลวีคนเดิมที่หล่อนพบในคืนนั้น เราจะเลิกเป็นมิตรกันเพราะผู้ชายคนเดียวอย่างนั้นหรือ ปลวีเห็นเขายืนหันหลังให้ตามองออกไปนอกหน้าต่างมือทั้งสองซุกกระเป๋ากางเกงโดยไม่ขยับเขยื้อนหรือเปลี่ยนอิริยาบถราวกับตกอยู่ในภวังค์ลึกซึ้งแม้แต่กระแสจิตของหล่อนก็ไม่อาจทำให้เขาตื่นได้หล่อนจึงตัดสินใจเอื้อมมือไปแตะแขนเขาเบาๆ ปีเตอร์คะ เขาหันกลับมาเมื่อเห็นว่าเป็นใครก็เลิกคิ้วสูง คุณเองนะหรือมาได้ยังไงกันนี่ เสียงของปุรณินบอกถึงความดีใจ เขาจับไหล่หล่อนไว้ทั้งสองมือ ขอโทษนะที่ทำให้เดือดร้อนเพราะความสะเพร่าของผม แต่คุณไม่ได้ตั้งใจไม่ใช่หรือคะ ปารวีย้อนถามเพื่อความแน่ใจชายหนุ่มส่ายหน้า ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นผมสั่งเด็กให้ไปบอกคุณว่าจะขึ้นฝั่งเด็กมันไปบอกใครก็ไม่รู้แต่ช่างมันเถอะเรื่องแล้วไปแล้วได้พบคุณก็ดีใจ ปุรณินถอนใจยาวเมื่อปล่อยมือจากหล่อน จบเรื่องเสียทีไม่อย่างนั้นห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ตลอดเวลา คุณมาที่นี่ได้ยังไงกัน ดิฉันมากับคุณลีเมค่ะ ชายหนุ่มอึ้งไปเล็กน้อยก่อนพยักหน้าปารวีกลับเป็นฝ่ายยื่นมือไปแตะแขนเขาอีกครั้ง คุณไม่เป็นไรนะคะ ผมไม่เป็นไรแต่พ่อผมสิตอนนี้ยังอยู่ในห้องผ่าตัดไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างเรื่องเกิดโดยกระทันหันผมยังลำดับเหตุการณ์ไม่ได้เลยว่าทำไมรถเข็นของพ่อถึงได้ไหลลงจากเนินทั้งๆที่พ่อก็รู้วิธีเบรกไม่ให้รถแล่นปารวีผมไม่เข้าใจจริงๆ เขาอาจปรึกษาหล่อนในฐานะเลขามากกว่าที่จะปรับทุกข์โดยคิดว่าปารวีเป็นเพื่อนสนิท หญิงสาวชักมือกลับพลางยืดตัวตรงด้วยท่าทางเอางานเอาการขึ้นมาทันที คนคนเดียวที่สามารถรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคือคุณพ่อของคุณตอนนี้เราคงต้องรอจนกว่าท่านจะฟื้น หรือไม่เช่นนั้นเราก็อาจต้องสืบจากคนที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครอีกเพราะตอนนั้นมืดแล้วและผมก็ไม่เห็นมีใครอยู่ใกล้ที่จริงเป็นความผิดของผมเองผมไม่น่าทิ้งอาปาไว้ที่นั่น คนอื่นพูดถูกว่าทำไมผมถึงไล่คนรถกลับบ้านไม่รอจนเรากลับทำให้อาปาต้องได้รับเคราะห์อย่างนี้ ทำไมล่ะคะ อาปาเยี่ยมไข้ลูกสาวเพื่อนอยู่เพราะอยากให้แน่ใจว่าเขาปลอดภัยแล้วขจารินหรือคะ ในตากลมลึกบอกแววฉงนแต่เขาก็ผงกศีรษะรับ ทำไมถึงทราบ ดิฉันเพิ่งไปเยี่ยมเขากลับมาเมื่อสักครู่นี้ เรารู้จักกันโดยบังเอิญบนเรือแต่อย่าถามเลยนะคะว่ารู้จักกันได้อย่างไรเขา innocent มากเหมือนเด็กจนบางครั้งอาจจะดูเป๋อๆไปสักหน่อย เมื่อครู่นี้ก็เหมือนกันคุยจ้อเฉียวไม่ยอมหยุดจนฉันต้องหนีออกมากลัวไม่ได้พักผ่อน ดีแล้วล่ะผมยังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะแวะไปดูเขาอีกครั้งในระหว่างที่รออาปา ไว้รอพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าหรือคะเพราะพยาบาลเพิ่งเอายาเข้าไปให้เขาคงอยากให้ขจารินนอนพัก ก็ดีเหมือนกัน เขาเชื่อหล่อนเพราะโดยหน้าที่ปาลวีจะต้องรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างปุรณินค่อนข้างชื่นชอบหล่อนมากกว่าสตรีอื่นที่พิพิธส่งมาทำงานให้เขาด้วยบุคลิกและคุณสมบัติที่มีอยู่ครบถ้วนจนกระทั่งเขาหาข้อตำหนิหล่อนไม่ได้เลย เพราะถ้าไปก็คงห่วงอีกหากเขาถามถึงอาปาไม่รู้จะตอบเขาว่ายังไงเราเพิ่งคุยสนุกด้วยกันมาไม่นานนี้เองอีกอย่าง เขาหยุดพูดทันทีจนทำให้ปาลวีเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ เขาเบือนหน้าไปจากหล่อนทำท่าคล้ายจะไม่พูดขึ้นมาเฉยๆกระตุ้นความอยากรู้ให้เพิ่มมากขึ้น อะไรหรือคะ ปารวีถามแล้วเอ่ยต่ออย่างรวดเร็วเมื่อสังเกตเห็นอาการลังเลของปุรณิน หากคุณไม่สบายใจไม่ต้องอธิบายก็ได้ค่ะ เปล่าไม่มีอะไรนอกจากผมสงสารขจารินเพราะ ป่านนี้เขายังไม่รู้เลยว่าคุณตาของเขาเสียชีวิตแล้ว เราผมกับอาปาไม่รู้ว่าจะบอกเขาอย่างไรดี เมื่อปารวียังทำหน้าฉงนชายหนุ่มจึงอธิบายว่า คุณตาของขจารินคืออากูพิพิธเพื่อนของอาปาของผมคุณคงรู้จักดีอยู่แล้ว ปารวีไม่ได้ตอบออกมาเป็นคำพูดหากอาการเงียบคือการยอมรับในตัว ทำไมหล่อนจะจำพิพิธไม่ได้เพราะเลขาของปุรณินทุกคนต้องผ่านสัมภาษณ์สุดท้ายจากเขาและแม้ว่าบิดาของปารวีจะเป็นผู้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้จนเรียบร้อยแต่เขาก็สั่งหล่อนว่าไปหาคนคนนี้เพราะเขาจะเป็นผู้ตัดสินเด็ดขาดว่าผู้หญิงคนไหนควรได้ตำแหน่งเลขา พ่อไม่เคยยอมให้ใครขัดคำสั่งเพียงมองหน้าปารวีก็รู้ว่าพ่อมีความหวังในตัวหล่อนมากมายเพียงใดถ้าหากว่าปารวีสอบผ่านใบหน้าเฉยเมยค่อนข้างเครียดของพ่ออาจมีรอยยิ้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่หากปารวีจูงใจพิพิธไม่สำเร็จพ่อก็อาจหมกตัวอยู่ในห้องสมุดและไม่ยอมพูดกับหล่อนเป็นอาทิตย์ ปารวีจำได้ดีเมื่อหล่อนขับรถคันเล็กกลางเก่ากลางใหม่ไปบ้านพิพิธหล่อนคาดว่าเขาคงมีบ้านช่องใหญ่โตสมกับความมีอำนาจ แต่เปล่าบ้านของพิพิธเป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ที่ไม่ใหญ่โตนัก หากแต่มีบริเวณและร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ปลูกรอบบ้าน พิพิธเป็นชายร่างเล็กค่อนข้างผอมแต่งตัวเรียบร้อยสวมแว่นตากรอบทองก้านเล็ก เขาออกมาต้อนรับปาลวีด้วยตนเองแล้วพาไปห้องสมุดซึ่งหนาแน่นด้วยหนังสือนานาชนิด นั่งสิ เสียงนั้นไม่ห้วนแต่ก็ไม่อบอุ่นปาลวีนั่งที่เก้าอี้ซึ่งมีเพียงตัวเดียวหันหน้าเข้าหาโต๊ะทำงานของพิพิธ ชื่ออะไร ปาลวีค่ะปาลวีปันเจกพงศ์ หล่อนพูดเหมือนนกแก้วนกขุนทองตามที่พ่อสอนปาลวีนั่นเป็นชื่อจริงละแต่ส่วนนามสกุลหล่อนใช้นามสกุลนี้มานานแล้วนามสกุลที่พ่อให้ใช้ซึ่งไม่เหมือนกับพ่อโดยที่ไม่กล้าถามว่าทำไมในใบสมัครบอกว่าพ่อเธอเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างงานนี้ทำกำไรได้ดีเชียวหรือเธอถึงมีโอกาสเรียนในสถาบันต่างประเทศดีๆถึง3ประเทศด้วยกัน ปาลวีรู้สึกคล้ายถูกสบประมาท แต่ความต้องการของพ่อกับงานชิ้นนี้ทำให้หล่อนกล้ำกลืนความไม่พอใจไว้ภายในพร้อมทั้งหยิบยกวิชาการละครขึ้นมาใช้หล่อนยิ้มอย่างสุภาพแววตาใสซื่อจนอีกฝ่ายไม่สามารถเดาได้ว่าหล่อนรู้สึกเช่นไร บางแห่งเขาให้ทุนสำหรับนักเรียนที่มีเกรดดีค่ะหรือบางแห่งดิฉันก็ทำงานพาร์ทไทม์ช่วยเหลือพ่ออีกแรง ปลวีสังเกตเห็นแววแห่งความพอใจปรากฏในดวงตายารีคู่นั้นชัดเจนเสียงถามอ่อนโยนขึ้น เธอเป็นลูกคนเดียวหรือ ค่ะ คุณแม่เธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ภาพหญิงวัยกลางคนร่างบอบบางที่นั่งบนเก้าอี้เข็นมีแถบรัดเอวติดกับพนักเก้าอี้กันหนีปรากฏขึ้นในความทรงจำใบหน้ารูปรีค่อนข้างซีดมีเค้าว่างานมากในสมัยหนึ่งมีแววเลื่อนลอยอยู่ตลอดเวลา ผมสองสีหยักศกเกล้าเป็นมวยต่ำไม่เคยตัดเพราะพ่อไม่ยอมอนุญาตและเป็นคนที่พ่อพาหล่อนไปหาในทันทีที่ลงจากเครื่องบินพ่อสั่งหล่อนว่า เข้าไปกราบแม่เสียปลวี ปลวียังลังเลผู้หญิงคนนั้นมองหล่อนด้วยดวงตาว่างเปล่าไม่มีร่องรอยแห่งความคิดถึงหรือชื่นชมยินดีจนกระทั่งพ่อเข้าไปใกล้และยกมือลูบศีรษะเบาๆลูกของเธอไงล่ะรถมาลีเขาเรียนจบกลับมาแล้ว นั่นแหละดวงตาคู่ที่ลอยเคว้งคว้างจึงเลื่อนมาจับที่ใบหน้าหล่อนห่างเหินและหวาดระแวงเหมือนคนไม่เคยรู้จักกันจนกระทั่งพ่อต้องเป็นคนจับมือที่ผอมบางวางลงบนศีรษะหล่อนแต่มือนั้นชักออกทันทีที่พ่อปล่อยมือ ไม่ ไม่ใช่ลูกฉันผู้ชาย ปลวีเงยหน้ามองพ่ออย่างตกใจหล่อนเห็นความปวดร้าวที่ทำให้ใบหน้านั้นแก่ลงอีก10 เท่า รถมาลีน้ำเสียงพ่ออ่อนโยนและประเล้าประโลมอย่างที่หล่อนไม่เคยได้ยินพ่อพูดกับใครมาก่อน ปลวีเป็นลูกที่เหลือคนเดียวปิรันตายแล้วเขาตายในกองไฟจำไม่ได้หรือ ปลวีกระพริบตาไล่ความทรงจำในอดีตพิพิธยังนิ่งรอคำตอบอย่างใจเย็นหญิงสาวจึงพยักหน้า ท่านยังมีชีวิตอยู่ค่ะ